โอเค สวัสดีนะครับ แล้วก็มาถึงนะครับผม การ demo นะครับผมระบบสุดท้ายในวันนี้นะ EP สุดท้ายแล้วนะครับก็คือระบบ AI นะครับระบบSmart Unicorn AI นะครับก็คือว่าจำได้ใช่ไหมครับเมื่อ EP แรกเองเนี่ยที่เรานั่งดูคลิปวิดีโอกันเนี่ยเราจะเจอน้อง Smart AI ที่อยู่ในกลุ่มจะอยู่ในกลุ่มใช่ไหมอยู่ในกลุ่ม แล้ว Smart AI ตัวนี้นะครับผมเขาสามารถที่จะเป็นเลขาส่วนตัวให้เราได้ใช่ไหมเป็นเลขาส่วนตัวให้เราได้ คราวนี้เองเนี่ย Smart Unicorn AI ตัวนี้เองเนี่ยเราสามารถเป็นเพื่อนกับเขาได้เลย อันนี้คือเราดึงเข้ามาเป็นเพื่อนในกลุ่ม แต่เราเองเนี่ยต้องไปเป็นเพื่อนส่วนตัวกับเขาอีก เพื่อทำไมเพื่อต่อพ่วงระบบสมาชิกกับ Line OA ของบริษัทนะครับ เรากดไปที่หัวน้องม้าได้เลย กดไปที่หัวน้องม้า แตะไปที่หัวน้องม้า เสร็จแล้วเองเนี่ยนะครับเราทำการกดบวกสำหรับคนที่เข้าใหม่ก็จะมีเครื่องหมายบวกให้ถูกไหมก็จะมีเครื่องหมายบวกให้ เสร็จแล้วเองเนี่ยนะครับผมนะ แถบเมนูตรงนี้ของคนที่เริ่มเข้าทำงานใหม่ๆเองเนี่ยจะไม่มีแถบเมนูแบบนี้ มันจะเป็นแถบเมนูตรงนี้ข้างล่างเล็กๆ เขียนว่า login เรากด login ก่อนนะครับ อันนี้คือผม login เรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยได้หน้าปฏิบัติการแบบนี้มา เรากด login ก่อน กด login เองเนี่ยมันก็จะอยู่แถบหน้านี้แหละ แต่อยู่ข้างล่าง แต่อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่า login เป็นรูปทะเลมาลดีฟ แล้วก็มีคำว่า login เรากด login ไปแล้วเองเนี่ยเขาจะถามหา username กับ password username คืออะไร username ก็คือรหัสสมาชิกของเราที่มีตัว U นำหน้า U 0 0 0 อะไรก็เป็นรหัสสมาชิกของคุณไป password คืออะไรก็คือ password ที่ใช้ลงระบบหลังบ้านเมื่อตะกี้แหละครับ เมื่อตะกี้ระบบหลังบ้านของเราเนี่ย เราใส่รหัสเสร็จแล้วเองเนี่ย กดโอเคตกลง พอกดตกลงเสร็จแล้วเองนะครับ คุณก็จะได้หน้าแบบเดียวกับผมเลย ได้หน้าแบบเดียวกับผมทันทีนะครับ แล้ววิธีทำงานอันนี้หลังจากเราล็อกอินเสร็จแล้วมันง่ายมากเลยนะ มันง่ายกว่าที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดอีกนะครับหนึ่งก็คือเช็คยอด มันเช็คยอดได้ด้วย เช็คยอด เช็คยอด เรากดเช็คยอดได้เลยปุ๊บ ยอด อ๋อ อันนี้เป็นระบบ demo นะครับผมของ LINE เนาะ โอ้ยอดรายได้ปัจจุบัน600206 บาทนะครับ แล้วก็มีข้างขวาเท่านี้ข้างซ้ายเท่านี้ นะ อันนี้เช็คยอดง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็เช็ค e-cash ได้ด้วย เช็ค e-cash นะครับ เช็ค e-cash ปุ๊บนะครับ80 บาท อันนี้นะครับเป็นระบบ demo นะ เป็นระบบ demo นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะสมัครล่ะทำยังไงนะ เรากดรับลิงก์สมัครได้เลย แล้วเราจะเอาลิงก์สมัครข้างซ้ายหรือข้างขวา เอาลิงก์สมัครข้างซ้ายข้างขวา เราเลือกได้เลยเห็นไหม เรากดลิงก์สมัครข้างขวาปุ๊บเนี่ย ระบบ AI ก็จะส่งลิงก์สมัครข้างขวาให้เลย แล้วเราสามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้ส่งไปให้คนที่ประสงค์ที่เราจะให้เขาสมัครเป็นทีมงานเราได้เลยในด้านขวา เขาก็จะไปอยู่ในด้านขวาสุดของเราอัตโนมัติทันที แบบนี้คือแบบสมัครแบบโยนลิงก์อ่ะโปรโมชั่นเป็นยังไง เรากดรับโปรโมชั่นได้เลยเห็นไหมโปรโมชั่นของเดือนกุมภานะครับที่ผมอัดคลิปวิดีโอตอนนี้ก็คือเดือนกุมภานะครับโปรโมชั่นของเดือนกุมภามีอะไรบ้าง L Upgrade VIP นะครับโปรโมชั่น Smart Lady นะครับโปรโมชั่นPerfect Men นะครับสั่งซื้อสินค้าก็มี เขาเรียกว่ามี สินค้าเป็นโบนัสของแถมนะครับแล้วก็โปรโมชั่น e-cash e-bonus แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากติดต่อแอดมินเองเนี่ยเรากดติดต่อแอดมินได้เลยตรงนี้เห็นไหมเห็นปุ่มติดต่อแอดมินตรงนี้ไหมเรากดติดต่อแอดมินได้เลยนะครับแล้วคราวนี้คุณจำได้ไหมครับเมื่อ EP ที่ 1 เองเนี่ยผมสาธิตระบบ AI ให้ดูที่เขาเป็น AI เลขาอันนั้นเนี่ยจะเป็นเลขาที่ช่วยตอบในกลุ่มแต่คุณรู้ไหมอันเนี้ยเรามี AI ที่ช่วยตอบแบบ1ต่อ1ก็คือมันจะไม่ไปลกในกลุ่มไม่ลกในกลุ่มเลยแต่เราสามารถแอบถามเขาได้เงียบๆแบบตัวต่อตัวสมมติเราแอบถามนะกดเลยเอาเมนูหลักปุ๊บเขาขึ้นมาเหมือนกันเลยเห็นไหมเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเราอยากได้อะไรแผนธุรกิจเขาก็จะส่งให้เราแบบที่คนอื่นไม่รู้ไม่มีใครเห็นกับเราเพราะเราคุยกับ AI ตัวต่อตัวแล้วตอนนี้นะครับเสร็จแล้วเองเนี่ย อันไหนอีกเอกสารเริ่มต้นธุรกิจเรากดรับได้เหมือนเดิมเลยนะครับกดลิงก์เข้าไปโป้งนะครับก็จะมีเอกสารเริ่มต้นธุรกิจให้หมดเลยนะครับแล้วก็อะไรอีกอ่ะภาพโฆษณาออนไลน์ต่างๆเรากดรับปุ๊บเขาก็ส่งให้เราเหมือนเดิมนะครับผมส่งให้เราเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับอันเนี้ยคุยแบบตัวต่อตัวไม่มีอะไรมายุ่งเกี่ยวนะครับเราแปลเป็นภาษาเมียนมาไว้ให้หมดแล้วเราเข้าไปดูได้เลยนะครับผมนะเราแปลไว้ให้หมดแล้วนะครับเป็นภาษาเมียนมานะครับแล้วก็เราทำไว้ให้รองรับหมดแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย มีเลขาส่วนตัวส่วนตัวกับส่วนกลุ่มนะครับผมก็สามารถไปเลือกดูได้นะครับผมนะอันนี้เองเนี่ยเป็น Line OA เดี๋ยวทุกคนจะงงกันเอานะครับค่อยๆศึกษาไปทุก EP ครับและผมบอกเลยว่าถ้าเรามีทีมงานเองเนี่ยเราต้องให้ทีมงานกด Subscribe หรือกด Add Friend กับเครื่องมือของบริษัทให้หมดนะครับเพราะว่าบริษัทจะช่วยติดตามให้เราทำงานกันง่ายขึ้นนะครับส่วนพวกเลขาพวกนี้นะครับผมที่อยู่ในไลน์ส่วนตัวเองเนี่ยเราสามารถคุยกับเขาได้แบบไม่ใช่อยู่ในกลุ่มเพราะว่าบางครั้งเองเนี่ยถ้าเราไปกดในกลุ่มนะครับมันทำให้กลุ่มแบบคือมันทำให้ข้อมูลในกลุ่มมันเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเรากดแบบนี้เรากดส่วนตัวรับข้อมูลส่วนตัวเองเนี่ยก็จะไม่ไปทำให้ในกลุ่มเองเนี่ยเกิดการ ข้อมูลมันจะหนักข้อมูลในกลุ่มเกินไปนะครับเราก็มากดเอาส่วนตัวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ต่อพ่วงระบบ AI Smart Unicorn AI นะครับ แล้วก็ระบบต่อพ่วงนะครับผมที่ต่อพ่วงกับระบบสมาชิกหลังบ้านเองเนี่ยก็มาต่อพ่วงกันให้เรียบร้อยนะครับอ่ะผมให้ดูตรงนี้ก่อนอันนี้เสน่ห์ของมันคืออะไรอีกผมจะบอกว่าอย่างหนึ่งนะครับว่ากรณีที่เราเนี่ยกดลิงก์สมัครตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราโยนลิงก์สมัครอันนี้ไปให้คนอื่นนะครับไปให้ผู้มุ่งหวังหรือใครๆก็ตามเองเนี่ยนะครับ เมื่อมีการสมัครเกิดขึ้นนะครับเมื่อมีการสมัครเกิดขึ้นเมื่อมีการสมัครเกิดขึ้นระบบ AI จะเตือนแบบนี้เลยจะเตือนแจ้งเตือนแบบนี้เลยอ่ะสว่างไปเอาเป็นว่าแจ้งเตือนว่าตอนนี้คุณมีสมาชิกเข้าใหม่ชื่อคุณนี้รหัสนี้นะครับแบบนี้เลยนะแจ้งเตือนเลยว่าตอนนี้คุณมีสมาชิกเข้ามาใหม่นะคุณมีสมาชิกเข้ามาใหม่นะเบอร์นี้รหัสนี้คุณโทรไปหาเขาเดี๋ยวนี้นะครับ AI จะแจ้งเตือนคุณเลยว่าตอนนี้มีคนสมัครเข้าใหม่ถ้าคุณยังไม่ล็อกอินเขานะเขาจะเตือนคุณไม่ได้คุณต้องล็อกอินก่อนระหว่าง Smart Unicorn AI กับระบบหลังบ้านพอคุณติดต่อติดตั้งเสร็จแล้วเองเนี่ย นะครับเมื่อเราโยนลิงก์ไปสมัครให้คนอื่น หรือเราเอาลิงก์นี้ไปยิง ad ก็ตามนะครับก็เวลามีคนสมัครเข้ามาเองเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนเลยว่าเฮ้ยคุณตอนนี้คุณมีสมาชิกคนนี้เข้ามานะชื่อนี้รหัสนี้แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นี้เข้ามาโทรติดต่อเขาด่วนเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจการเรียนยิง ad โฆษณาโดยการเอาลิงก์สมัครอันนี้ไปยิง ad นะครับผมนะผมบอกเลยว่ายิง ad ไม่เกิน 100 บาทต่อวันเนี่ยมีคนสมัครลงผังเนี่ยนะแบบโอ้โหอู้ฟู่แน่นอนผมแนะนำเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยรอติดตามคลาสเรียนออนไลน์ลำดับถัดไปนี่คือเครื่องมือที่ทำให้เราเองเนี่ยทำงานง่ายขึ้นแต่การที่จะรู้ว่าเครื่องมือนี้จะพาไปหาเงินยังไงเองเนี่ยเราก็ต้องมาเพิ่มทักษะการลำดับถัดไปอีกนะครับติดตามคลาสเรียนออนไลน์ของบริษัท UNICORN ให้ดีนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสอนการทำออนไลน์ลำดับถัดไปหรือการเอาลิงก์ทั้งหมดเองเนี่ยนะครับไปแบบทำมาหากินบนโลกออนไลน์นะครับการที่เรามีลิงก์แบบนี้นะครับเราทำแบบออร์แกนิกก็ได้การทำแบบออร์แกนิกก็คือ เรามีคนรู้จักเราโยนลิงก์ไปให้เขาสมัครก็ได้แบบนี้เขาเรียกว่าแบบออร์แกนิกแต่ถ้าเป็นแบบออนไลน์นะครับเราก็สามารถที่จะเอาไปซื้อ ad ยิง ad โฆษณาอะไรใดๆก็ได้เพื่อทำให้ คนเห็นลิงก์เรามากขึ้นหรือมีโอกาสที่จะเจอเราเจอลิงก์เราได้รับการสมัครจากเรามากขึ้นด้วยเช่นกันและ AI ก็จะเตือนครับเมื่อมีคนใหม่เข้ามาเองเนี่ยว่าอยู่ข้างซ้ายข้างขวาเราเองเนี่ยตลอดเวลานะครับผมอ่ะโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบคลาสเรียนลำดับถัดไปกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดู EP ที่ 1 กลับไปดู EP ที่ 1 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับคุณจะได้รู้ว่าเรามีเครื่องมืออะไรเพื่อรองรับการเติบโตในธุรกิจยูนิคอร์นแล้วบ้างนะครับเราเองเนี่ยมีเครื่องมือออนไลน์ผสานงาน AI นะครับตอนนี้มีเครื่องมือ AI และก็ทำให้เราทำงานบนออนไลน์ได้ง่ายขึ้นแค่โยนลิงก์แล้วก็เพิ่มความสามารถในการยิง ad นะครับก็ทำให้เราเองเนี่ยเติบโตในธุรกิจนี้ได้นะครับคลาสเรียนหน้าต่อไปนะครับติดตามกันได้ตามประกาศของบริษัทสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ